ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง แอลฟี่ฉายาเจ๊ไข่ต้มนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้ที่ที่รู้ๆก็คือ เกมสมัยอดีตนั่นเองนี่มีใครเคยเล่นบ้าง เกมพ่นสีแล้วก็วิ่งหนีตำรวจว้ายตำรวจมาแล้ว นี่แล้วก็กระโดดอ้าว อย่างนี้เอารอดไปเลยจ้ารอดไปเลยจ้าที่จริงไม่ต้องรอดก็ได้นะ เพราะว่าตัวเล็กอยู่แล้วเออตัวเล็กมากแก อ่าไปไปไป อ่าอะไรเนี่ยตัวสเก็ตบอร์ดเหรอ อ๋อโอเคไปเลย Are you ready? Let's go เอาไป เออเอา อาซื้อว่ารถไฟมารถไฟอุ๊ยเอาวันนี้อันนี้ของดีนี่อืม หูโคตรเร็วเลยว้าว เร็วจัดเร็วจัด อืมแหมแหมแหม โอเคหมดเวลาพอดีนะคะ ว้ายรถไฟ รถไฟวิ่งเร็วมากเออ ไป ไปกันโลสไปกันโลสไปกันโลส อืมอันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ เป็นเกมที่แบบไม่ค่อยได้เล่นเลย ไม่ค่อยได้เล่นอะไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นอ้าว เมื่อกี้เป็นไรอะอ๋อเวียนหัวเวียนหัว อืมคุณตำรวจตามไม่ทันอ้าวมันมาแล้ว ไม่นะ ฉันทำอะไรผิดพลาดลงไปหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่สิ ว้ายกระเด็นเลย คุณพระช่วย กระเด็นเลยจ้า เมื่อกี้มันคือแบบ ธรรมดาเกิน อืม แค่เล่นเฉยๆอะเมื่อกี้แค่เล่น เออ ไปไปไปเอาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเอาไปเอาอือ อ่าอันนี้เป็นไฟแดงนะคะไฟแดงก็ยังไปได้อยู่ไปได้อยู่เอารอดเอารอดเอารอดเอากระโดดจึ๊บจึ๊บจึ๊บขาลอยเลยจ้าขาชี้ฟ้าขาชี้ ขาชี้ฟ้า อืมอ่าอืมอ่าอืมอ่า อ่ามีดาวด้วยมีดาวแล้วก็เก็บสิคะ รออะไรอ่ะโอ้อ้ายรองเท้าลืมเก็บรองเท้า ว้ายรถไฟ วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นครับคุณพี่ คุณพี่ว้าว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  โอ้เกือบตามไม่ทันเลยเมื่อกี้ อา จี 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 ลืมเก็บ G จ้า เก็บ G ไม่ทันเก็บ G ไม่ทันอ้าย Skibidi ว้าว Amazing มากเลยอู้แมนแมนเอารองเท้ารองเท้ารองเท้ายายฟ้าท้าดินเอาตายเลยอะ ว้ายโดนตำรวจจับน่ากลัวมากเลย คุณตำรวจจับน่ากลัวมากเมื่อกี้ อ่าวิ่งวิ่งวิ่งไปจ้าวิ่งเข้านรกจ้า อ่าวิ่งเข้าสวรรค์อ่าวิ่งวิ่งไปจ้าวิ่งวิ่งไป อ่า ไปนี่คุณตำรวจว้ายไม่น่ามาทำอย่างนี้เลยขอโทษครับคุณตำรวจยออย่าหน่อยเนาะฉันจะตีตูดแก อ้าน่ากลัวน่ากลัวโรคจิตอนาจารมากเลย คุณตำรวจอนาจารผม ไม่นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นแห่งเมืองนี้ แม่นี่นี่นี่อ๋อนะนะโอ้รถแน่ หญิงจ้ามาลอยได้ด้วยโอ้เอาเก็บจีมาจ้า อ่าเอาเก็บลูกนี่เอออ้ายเกือบแล้วเมื่อกี้อ่า ไป เอาปุ๊บอืม เดินบนรถไฟเดินบนหัวรถไฟ อาบีบแต่ไล่ด้วยเออ ไล่เข้าไปเลย อุ้ยนี่มาเร็วมาก ขับเร็วขับเร็วเกินขีดจ้า ขับเร็วเกิน อุ้ยอันนี้มาด่านอะไรเนี่ย ด่านปานิโมเหรอ ปลาการ์ตูน ปลาแต่ละแต่แต่ละแต่โอ้โหอันนี้เร็วมากเลย อันนี้ขับเร็วมากเลย ตรงกลางเหมือนจะไม่ค่อยมีรถไฟนะอ๋อมันกั้นอยู่รถไฟก็เลยไม่มาอ้าย คุณพระช่วยกล้วยทอด ว้าย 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 มันเร็วมาก หูมันเริ่มเร็วนะทุกคนหูเมื่อกี้ท่าอะไรนะ ท่าเลิศมากแม่อือหือเอาไป รถไฟนี่ก็มาตลอดเลยโอ้ เหนื่อยกับรถไฟมากเลยนั่นโดนละ โดนจับเข้าคุกแล้ว ต่อไปก็วิ่งขึ้นสวรรค์จ้า อืมเน่นไง ฉันว่าแล้วว่าต้องวิ่งขึ้นสวรรค์ อ่าโอเคเลิศเอา very good อ่าฮะ เลิศมาก มาแกะถุงรางวัลกันดีกว่า ว้าวได้เป็นเงินห้าร้อยบาท กูวิ่งแทบตาย ฉันวิ่งแทบตายแต่เอาเงินมาให้แค่ร้อยบาท บ้ามากแก คืออะไรก่อน อืมไป เราจะขึ้นข้างบนอย่างเดียว เพราะว่าเราขี้เกียจโดนรถไฟชนฮะ เอา ไปตีลังกาสามตลบจ้าเอาเก็บจีเก็บจีด้วยเก็บจีเอาห่อ genius มัน genius เหลือเกิน มัน genius รถไฟ genius มากเลยนั่นไงกระเด็นเลยอ่ะหือกระเด็นเลย โห เงินนี่มันล่าล่อตาล่อใจจริงๆเลยนะ อ้ายคุณตำรวจมีหมามาด้วย หมาพันธุ์ พิษสุนัขบูเอ้ย พิษสุนัขบ้าเออพิษสุนัขบูเฉยเลย สุนัขบูมีด้วยเหรอวะ นั่นดิ ว้ายโดนจับเลยเมื่อกี้บ้ามือบ้าแล้วเมื่อกี้นะ อ่ะต่อไปก็วิ่งขึ้นสวรรค์ วิ่งขึ้นเอาไม่วิ่งหรออุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย น่ากลัว อืมไปดีกว่าเอาปาดปาดปาดเอาวิ่งหนีตำรวจใน ในปานิโมนะคะในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ อ่าในบางแสนเนี่ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเรือบางแสน เอาพื้บเอาไปเอาพื้บมากระโดดคนอะไรบ้ากระโดดบนหลังคารถไฟวะเนี่ย ไป รถไฟวิ่งแน่เลยเอาไม่วิ่งเหรอจ๊ะ รถไฟบ้า รถไฟบ้าอุ้ยเก็บตะขอดีกว่า อือหือ โอ้โห มันจะวิ่งอะไรเร็วขนาดเนี้ยนะรถไฟเนี่ย เออ วิ่งเร็วจัด เอาไปเราเอาอันนี้ดีกว่าเอา เราขึ้นไปโอ้โหอ้ายตัวรถไฟชนยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ตัวรถไฟชนอ่ะทุกคน ทุลักทุเลมากแก เอาไปไปไป let's go let's go อ่ะเอานี้ไปเลยจ้า อือหือเอาปึ๊บเอาปึ๊บกระโดดบนหลังคารถไฟอ่ะจึ๊บเอาลงเอาเลี้ยวเอากระโดดปึ๊บเอาไปเอา ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเอาเก็บดาวสีชมพูเอาเก็บอีด้วยเอาเก็บเก็บ เก็บเงินอ่ะเก็บเงินเอามีกล่องของขวัญด้วยขอบคุณนะคะที่ให้กล่องของขวัญหนู ว้าย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยเข้ามาอีกแล้วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอ้โหนี่ไปไม่หยุดเลยนะอยากเที่ยวมากหรอ อยากเที่ยวมาก รู้สึกว่าอยากเที่ยวมาก เอาโอเคเราออกมาจากด้านนอกแล้ว เมื่อกี้เย็นเฉียบเหมือนอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ร้อนเป็นหมาหมาหัวแตกจ้า หมาหัวแตกก็ยังมา อืม สภาพ อ่ะกระโดดกระโดด กระโดดบนหลังคาแล้วไฟกำลังวิ่ง อ้า จ้าบมาก มันจะอะไรขนาดนี้ มันจะเท่อะไรขนาดนี้ โอ้ย หนุ่มรัก เอาไปเราจะไปเก็บ อ๋อ เก็บเก็บปึ้ง ไง ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยจ้า โดนแล้วจ้า อ่า โอเค แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นใหม่นะคะ โอเค ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย วิ่งขึ้นสวรรค์ก่อนจ้า